เหรียญเสมาหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นรวยจริง ผิวเดิมจากวัดสวยกริบ น่าบูชาน่าสะสมมากเลยครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นรวยจริง ผิวเดิมจากวัดสวยกริบ น่าบูชาน่าสะสมมากเลยครับ